สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบโมดูลัสยืดหยุ่นและอัตราส่วนปัวซองของของคอนกรีต ขั้นตอนแรกนำตัวอย่างมาขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบร้อย เสร็จแล้ววัดขนาดและทำการทำสัญลักษณ์ ไว้บนตัวอย่าง ขั้นตอนต่อมาเป็นการนำตัวอย่าง ไปทดสอบกำลังรับแรงอัดของตัวอย่างเพื่อหากำลังอัดประลัยของตัวอย่าง จากนั้นใช้ไม้ระดับน้ำวางบนชุดคอมพลีทชาร์เตอร์ แล้วติดตั้งไดเกจ เสร็จแล้วนำตัวอย่างติดตั้งลงบนเครื่องทดสอบ และเริ่มทำการทดสอบ ทั้งสองตัวอย่าง เสร็จแล้วบันทึกค่าและนำค่าไปคำนวณต่อ ตารางบันทึกค่าและรายการคำนวณ หนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง วัดครั้งที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบห้า เซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง สิบห้า เซนติเมตร สอง เส้นผ่าศูนย์กลาง วัดครั้งที่สอง ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบห้า เซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง สิบห้า เซนติเมตร สาม ค่าเฉลี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบห้า เซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง สิบห้า เซนติเมตร สี่ พื้นที่รับแรง ตัวอย่างที่หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหนึ่งห้า ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหนึ่งห้า ตารางเซนติเมตร ห้า ความสูงตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ได้ สามสิบ เซนติเมตร ตัวอย่างที่สอง ได้ สามสิบ เซนติเมตร หก ระยะพิกัดจากจุดยึดวงแหวน ตัวอย่างที่หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ตัวอย่างที่สอง ได้ สองร้อย มิลลิเมตร เจ็ด กำลังรับแรงอัดประลัย ตัวอย่างที่หนึ่ง ได้ สามร้อยเก้าจุดสามแปด มิลลิเมตร ตัวอย่างที่สอง ได้ สามร้อยสิบสามจุดสองห้า มิลลิเมตร
ตารางสำหรับการคำนวณ ค่าความเค้นอัดที่เกิดความเครียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ได้ค่าที่ สี่สิบแปด หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ค่าความเครียดอัดของคอนกรีตที่ร้อยละสี่สิบของกำลังประลัย ค่าที่ได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ค่าความเครียดที่ทำให้เกิดความเครียดเท่ากับ เอส สอง ค่าที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม หน่วยเป็นมิลลิเมตร คอสโมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีต ได้ค่า แปดหมื่น แปดแสนหกหมื่นแปดพันแปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ตารางสำหรับการคำนวณตัวอย่างที่สอง หนึ่ง ค่าความเค้นอัดที่เกิดความเครียด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ค่าที่ได้ ห้าสิบหกจุดห้าเก้า หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร สอง ค่าความเครียดอัดของคอนกรีตที่ร้อยละสี่สิบของกำลังอัดประลัย ค่าที่ได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร สาม ค่าความเครียดที่ทำให้เกิดความเค้นกับ เอส สอง ค่าที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง หน่วยเป็นมิลลิเมตร สี่ คอสโมดูลัสยืดหยุ่นของคอนกรีต ค่าที่ได้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร จากสองตัวอย่าง ค่าคอสโมดูลัสยืดหยุ่นเฉลี่ยเท่ากับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ตัวอย่างที่หนึ่งมีค่าคอสโมดูลัสยืดหยุ่นคลาดเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างที่สองมีค่าคอสโมดูลัสยืดหยุ่นคลาดเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ สรุปและวิจารณ์ผลการทดสอบ จากการทดสอบโมดูลัสยืดหยุ่นอัตราส่วนปัวซองของคอนกรีต นี้ได้ออกแบบคอนกรีตที่อายุ ยี่สิบแปด วัน ไว้ที่ สามร้อยยี่สิบ เค เอส ซี การทดสอบ สิบสี่ วัน ก้อนที่หนึ่งมีกำลังรับแรงอัดเท่ากับ สามร้อยเก้าจุดสามแปด เค เอส ซี ได้ค่า E เท่ากับ แปดแสนหกหมื่นแปดพันแปดสิบสอง เค เอส ซี และก้อนที่สองมีกำลังรับแรงอัดเท่ากับ สามร้อยสิบสามจุดสองห้า เค เอส ซี ได้ค่า E เท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง เค เอส ซี เมื่อเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สี่หกเก้า ซึ่งกำหนดว่าค่าโมดูลัสยืดหยุ่น ควรอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดห้าหก ถึง สองแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เค เอส ซี หรือ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด จี พี เอ ผลการทดสอบทั้งสองตัวอย่างพบว่าโมดูลัสยืดหยุ่นที่ได้จากผลการทดลองสูงกว่าช่วงมาตรฐานมาก ซึ่งบ่งบอกเห็นความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของคอนกรีต ที่เกินกว่าความคาดหวังตามมาตรฐานและเป็นการทดสอบเพียงอายุแค่ สิบสี่ วัน
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ